สวัสดีครับทุกท่านพบกับผม Crazy Korn นะครับอยู่กับเกมมือถือ เอ็ม เอ็ม โอ นะครับผม Abyss of on ZEMIT ใช่ไหมเออนั่นแหละประมาณนี้แล้วกัน นะเป็นเกมแนว auto นะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ็ม โอ นะครับ ซึ่งจริงๆภาพสวยนะ แต่เครื่องนี้ก็ตามนี้แหละ โอเคก็ผมมาดูอาชีพกันก่อนนะก็จะเป็น อัศวินศักดิ์สิทธิ์นะครับผมตรงนี้แล้วก็มีในเรื่องของ Assassin นะเพิ่งเล่นไปนะครับผมอ่ะ ต่อมาเป็น Magic นะครับผมเนี่ย ซึ่งเกมล็อกเพศนะ นะครับผม ตามนั้นเลยใครไม่ชอบก็ข้ามไปได้เลย นะครับ นี่ปืนใหญ่นะครับผมแล้วก็ Berserk นะครับนักรบนั่นเองซึ่งผู้หญิงหมดเลยนะครับมีผู้ชายแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับตามนั้น สามารถดูตัวอย่างสกง skill อะไรได้ด้วยนะครับผม <coughs> ก็ลองมาโหลดเอานะฮะ ไม่โหลดช่างมันโอเคก็ผมเลือกตัวละครเสร็จเรียบร้อยก็เข้าไปตั้ง เป็นรูปลักษณ์ นะครับตั้งค่านู่นนั่นนี่นะครับผมซึ่งมีมีให้เลือกไม่ได้เยอะนะครับผมก็ตามสภาพนะครับหรือจะแบบเห็นไหมมีแค่นี้ ปุ๊บปุ๊บส่วนหน้านี่ก็ปรับเอานะครับ อะไรอย่างนี้นะครับผมตอนนี้เลย นี่หรือจะ random ไป อันนี้กลับเหมือนเดิมนี่ random <laughs> นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมไม่ได้มีอะไรมาก นะฮะ โอเค นะครับผมก็ตั้งตัวละครเสร็จแล้วก็ประมาณนี้เลยไม่ได้มีอะไรนะครับผมอ่ะไปดูในเกมดีกว่านะครับ โอเคก็ผมมีภาพในเกมนะครับก็อันนี้แบบว่า ภาพปานกลางปานกลางนะครับผมซึ่งตัวเกมเนี่ยจะเป็นแนว auto ซึ่งเรากดคลิก quest ได้เลย นะครับเจ้าตัวตัวเกมมันจะวิ่งไปให้ในแบบนี้ ซูมออกซะหน่อย นะครับ อ่ะเสร็จเรียบร้อยก็รอนิดหนึ่งนะครับมันก็แพร่มๆไปส่วนนี้จะเป็นสกง skill นะมีในเรื่องของ ปรับมุมกล้องนะครับผมให้นู่นนั่นนี่หรือไม่จะล็อกอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แค่นั้นเอง ไปครับผม ตัวเกมมี auto อยู่แล้วเนาะโอ้โหค่อนข้างกระตุกนิดนึงนะคนมันเยอะเนาะ นะครับก็จะแบบ โจมตีศัตรูได้บ้างไม่ได้บ้างก็ตามนั้นแล้วกันเพราะคนมันเยอะมากนะครับ โอเค ตามนั้น อันนี้ก็จะเป็น quest นั่นแหละ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากนะ อย่างที่บอกก็คือเป็นแนว auto จ๋าๆนะครับผม ก็ ปล่อย ลงปล่อย bot อะไรได้เลยนะครับ แต่พวก quest ก็ต้องอันนี้นะ มากดนิดนึง เพราะมันก็ไม่ได้แบบ auto กดให้ขนาดนั้น มาตกสุดๆ โอเคดูระบบอื่นกันเลยดีกว่านะครับผม เพราะว่าเกมไม่มีอะไรละ <laughs> ก็ปล่อยมันเล่นของมันไป อ่า มีในเรื่องของกิล อืม นะครับ ก็เลือกเข้ากิลเอานะครับ อ่ะ โอเค อืม ก็กระตุกอยู่ดี นะครับผม อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ อืม โอเคครับผม มาต่อมาเป็นกิลนะ แล้วก็ท้าทายนะครับ ต้องไปดูเนื้อหาการท้าทายหรือไม่ อ้าว ยังไม่ไปแล้วกัน ช่างมัน dungeon นะครับผม โอ้โห เหมือนกันเลย ยังไม่ไป นะครับ อ่ะ skill ครับผมหรือทักษะนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการอัปเกรดแบบใช้ เอส พี นะครับผม ซึ่ง ยกระดับได้เลยนะ อืม ก็แล้วแต่ชอบครับ skill ไหน skill ไหน นะอันนี้ก็ได้ครับ ปุ่ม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  หรือท่านี้ก็ได้ใช้บ่อย อะไรแบบนี้นะครับผม แล้วก็ มันจะมีเรื่อยเปื่อยด้วยอันนี้เป็นคล้ายๆน่าจะเป็น passive skill นะ ก็ ลองไป up up กันดู นะครับ แล้วแต่เลือกนะ แล้วก็ตั้งค่าอัตโนมัติครับผมเนี่ยก็กดอัตโนมัติไปเลยนะครับ แล้วมันก็จะตั้งให้เอง เดี๋ยวพอมันมี skill เยอะมันก็จะแบบเนี้ยใช้ของมันเอง นะครับ ประมาณนั้น อันนี้คือการใช้ อ่า อันนี้คือ skill นะครับ อ่ะ quest เสร็จแล้วก็ไปครับผม แล้วก็จะวิ่งไปที่อื่นต่อเห็นไหม เออ นะครับผม ประมาณนี้ ต่อมาก็เป็นช่างตีเหล็กนะครับผม ซึ่งก็ไม่มีอะไรมากครับ กดเข้ามาหาของตามนี้แล้วก็ตี แค่นั้น นะครับ ไม่ <laughs> ไม่ได้ ไม่ได้อะไรเยอะแยะหรอกนะครับผม ประมาณนี้แหละ ของหาที่ไหนก็ ไม่ได้บอกไปหาเองครับ ประมาณนี้ นะครับ โอเค ต่อมาผู้พิทักษ์นะครับผม คล้ายๆสัตว์เลี้ยงนั่นแหละครับผมซึ่ง มันจะต้องมีของ ในการอัปเกรด นะครับซึ่งยังไม่รู้อัปเกรดยังไงเหมือนกันยังไม่มีนะก็ก็รู้ว่าแค่แค่ว่ามีนะครับ นะแล้วก็ไปลองลองกันดูครับว่าอะไรยังไง นะครับ อืมต่อมาแลกเปลี่ยนไม่ได้ต่อมาเป็นสารานุกรมบอสนะครับผมซึ่งก็ เข้าไปลุยบอสนั่นแหละ อืม นะครับประมาณนี้แต่เหมือนจะต้องเล่นเองมาบอสเบิร์ดอะไรพวกนี้นะ ถ้าจำไม่ผิดนะอืม นะครับพอละ โอเคสานุกรม สานุกรมรายงานคืออะไร ก็จะมีว่าอุปกรณ์อุปกรณ์ถ้าได้รับของพวกนี้ตามนี้นะครับผมก็ จะได้รับของรางวัล นะครับ ไม่มีอะไร โอเค อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้ costume ตามนั้นครับผม costume นะก็จะเป็นพวก อันดับความสำเร็จ login นู่นนี่แผนที่โลกอ่าระบบเพื่อนเลยแล้วกันนอกนั้นก็จะไม่มีอะไรนะแค่เข้าไปดู นู่นนั่นนี่ นะครับเพิ่มเพื่อนใส่ชื่อได้เลยนะครับผมแล้วก็มีเพื่อนแนะนำก็ ประยุทธ์ไม่ใช่ประยุกต์ นะครับจริงๆก็แค่เพิ่มเพื่อนนั่นแหละ นะครับ อ่าประมาณนี้ เวลาเจ็ดสิบกว่าชั่วโมง นะครับโอเคก็ น่าจะเท่านี้แล้วกันนะครับไม่น่าจะมีอะไรแล้ว นะครับก็ นี่ว้าไปได้เลยนะมีสิบ สามารถได้สิบครั้งนะไม่รู้สิบครั้งต่อวันหรือ สิบครั้งต่ออายุการใช้งานเล่นเลยหรือเปล่าครับ สามารถว้าไปเลยเพื่อความรวดเร็วในการ ทำ quest นะครับผมประมาณนี้ <coughs> โอเคด้านบนก็จะไม่มีอะไรมากนะครับมีพวกอีเวนต์มีร้านค้านะเฮ้ยเหมือนที่เป็นโบทั่วไปนะครับผมแล้วก็ตัวละครเรา นะครับใส่ของนู่นนั่นนี่ นะครับแล้วก็กระเป๋าเป้อะไรประมาณนี้นั่นแหละ ซึ่ง ก็ <laughs> ติดตั้งอัตโนมัติได้เลย แบบนี้นะครับ ของวันนี้ก็เอามาใช้ก็กดใช้ไปนะไม่มีอะไรมากมาย อัญเชิญผู้พิทักษ์ว่ะ บึบไอ้ยะ เอาเป็นกล่องผู้พิทักษ์นะเราไม่ได้ไม่ได้มา เปิดเลยนะครับผมผู้พิทักษ์เพียบ นะครับอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูหน่อยนึงแล้วกัน โอ้ เต็มเลยนะครับ ทีนี้เราก็เลือกเลยนะ มีผู้พิทักษ์หลาย รูปแบบแล้วแต่ว่าค่า status อะไรอย่างเงี้ย เอฟเฟกต์ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่ง เราเน้น โจมตี ใช้เลยครับผมเอาตัวนี้มาออกรบนะครับผม แล้วก็ การเจริญเติบโตคิดว่า นี่แน่เลยนะอันนี้ครับ เอา พวกที่ ไม่ได้ใช้ต่างๆนะผมมาทำการ up level นั่นเองนะครับ โอเค ก็ตามนี้นะครับ ไม่ได้มี อะไรมากมายเท่าไหร่ ตามคาดตามคาด โอเค ทีนี้ มาดูในเรื่องของ setting นะครับเว้ยอะไรวะ เรื่องของ setting นะครับผม แบบ นะก็จะมี นี่แหละนะครับผมระบบเล่นเกมนะครับ สลับ สลับการนอนอะไรเงี้ยก็จะแบบ มีพักเกมให้อะไรอย่างเงี้ยระบบเสียงกราฟิก นะครับ อันนี้ก็แค่ ยังสมดุลนะผมอ่านให้ดู แบบ จัดเต็ม เท่าที่ทำได้ ตามมา ก็จะคมขึ้นนั่นแหละนะครับผมซึ่ง บางทีก็ถ้าคนน้อยๆนะมันก็จะ เครื่องนี้มันก็จะพอได้อยู่ มาละมาละมาละ อืมโอเคครับผมก็ฝากเรื่องนี้แล้วกัน นะครับ กด skill ulti สักทีหนึ่ง อืม นี่แปลงร่างครับแปลงร่าง แปลงร่าง แปลงร่างทำไมถึงแปลงร่าง เป็นเพราะอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะเป็นเพราะอะไร เพราะตอนแรกมันเป็นท่าเอ่อเหมือนคล้ายๆฮิว นะครับ อาจจะอยู่ที่ ผู้พิทักษ์หรือเปล่า อืมไม่แน่ ไปดูก่อน ใช่ครับ อืมเดี๋ยวที่ผู้พิทักษ์จริงๆด้วย ว่ามันมี skill อะไรนะผมโอเคตามนี้ จะได้รู้ไว้ โอเคผมก็ฝากไว้ที่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว นะครับ ไปละ